ทรงนกกรงหัวจุก ดูนะครับ แล้วขอดูก่อนนะครับ นกกรงหัวจุก นี่ นกกรงหัวจุก ครับ ดูนะครับชาวเน็ตครับสั่งนกกรงหัวจุกนี่ผมจะออกแบบอย่างนี้นะครับ คือหมายความว่านกกรงหัวจุกเนี่ยมันจะตรงนี้มันจะต้องสูงครับ ทรงนกกรงหัวจุกครับ เราต้องออกแบบให้เขาด้วย ทรงนกกรงหัวจุกครับ เราต้องจับตรงนี้ไว้หน่อยนึงนะครับเนี่ย จับไว้อย่างนี้ โดยที่ เขาจะมาตัดนกกรงหัวจุกบวกปลาหมึกกล้วยนะครับ สองทรงในทรงเดียวกัน ผมจำเป็นจะต้องทำให้เขาด้วยแหละครับเนี่ย ครับนกกรงหัวจุกบวกปลาหมึกกล้วยนะครับเนี่ย ผมจะดูให้นะครับ นกกรงหัวจุกบวกปลาหมึกกล้วย ครับ
จะออกมาเป็นแบบไหนครับ
นี่ครับนกกรงหัวจุกบวกหมึกกล้วยครับเนี่ย ผมก็ต้องออกแบบอย่างนี้ ออกแบบให้สวยที่สุดเลยครับ วิธีการตัดของผมมันก็ง่ายๆ ครับ ทรงนกกรงหัวจุก บวกหมึกกล้วยนะครับ ผมเอาหมึกกล้วยก่อนนะครับ ขึ้นแบบก่อน นกกรงหัวจุกบวกหมึกกล้วยนะครับ หมึกกล้วยนี่มันจะเป็นอย่างนี้ เราต้องให้มีหนวดมันก่อน เราต้องทำหนวดมันก่อน หนวดหมึกกล้วยครับ ออกแบบให้นะครับหนวดหนวดหมึกกล้วยนี่ครับ บวกนกกรงหัวจุก อันนี้เอาหมึกกล้วยก่อนนะครับ นี่หมึกกล้วยมันจะเป็นอย่างนี้ ทำหนวดหมึกก่อน นี่หมึกกล้วย บวกนกกรงหัวจุกด้านบน ครับเราก็ออกแบบให้เขาให้มันสวยๆหน่อย ครับ ให้ชาวเน็ตดูหนวดหมึกก่อนนะครับ ทีนี้เราก็มาดูทรง นกกรงหัวจุก ครับ หมึกกล้วยบวกนกกรงหัวจุก ด้านข้างเราใช้เบอร์หนึ่งนะครับเนี่ย ด้านข้างเนี่ยใช้เบอร์หนึ่ง ครับ ให้ดูข้างนี้ก่อนนะครับเนี่ย ให้ดูข้างชัดๆเลย ให้ดูเลยนะครับ ใช้เบอร์หนึ่งนะครับ เราต้องย้ำด้านข้างก่อน แบบนี้ ทรงหมึกกล้วยบวกนกกรงเอทรงบวกนกกรงหัวหัวจุก สองทรงในทรงเดียวกัน ครับนายแบบคนนี้ก็ มาจาก ประเทศไทยนี่แหละครับ แต่ว่าเขาชอบมาตัดบ่อยกับช่างอ้อน ครับ ตัดประจำเลยแต่เขาสั่งเขาสั่งอย่างนี้นะครับผมก็ต้องทำ นกกรงหัวจุกบวกหมึกกล้วย ครับ นี่ครับให้ดูชัดๆเลยนะครับเนี่ย ด้านหลังเนี่ยเราก็เราใช้เบอร์หนึ่งเป็นตัวตัด ผมหน้าหนาวมันตัดยากเราต้องค่อยๆเลื่อนปัตเตอร์เลียนนะครับ เพราะคนทุกคนเขาสระหัวประจำหน้าหนาวเนี่ยบางคนก็ห้าวันสระบางคนก็สระทุกวันมันก็สะอาด เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจด้วยว่าหน้าหนาวเนี่ยตัดผมยากที่สุดเลยนะครับ เราต้องอ่านหัวคนให้ขาด ว่าเขาทำสะอาดมาหรือผมเส้นเล็กผมเส้นใหญ่อย่างนี้เราต้องกะให้ได้ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะตัดผมไม่เดิน เพราะมันสวมฟันเบอร์หนึ่งด้วย ช่างต้องระวังนะครับตรงที่เราไม่ระวังแล้วมันจะไม่เป็นทรง แล้วเขาก็จะบ่นเรา ว่าปัตเตอร์เลียนไม่คมบ้าง ส่วนใหญ่มันก็ไม่คมอยู่แล้วแหละช่างน่ะรู้ตัวดี ทีนี้ใครจะส่งบริจาคให้ก็บอกมาเลยครับ ผมไม่มีจะตังไปซื้อแล้วมันไกลมากเลยมันหาซื้อยาก สั่งทางเน็ตเขาก็ไม่รู้บ้านเลขที่ผม เขาก็ไม่ส่งมาให้ ผมขอบอกไปก็ได้บ้านเลขที่แปดสิบสองหมู่สิบสามตำบลดงใหญ่นายกันงาช่างหล่อแค่นี้แหละถึงเลยครับ ถ้าใครอยากส่งมาให้ก็ส่งมาเลยครับ บ้านเลขที่แปดสิบสองหมู่สิบสามตำบลดงใหญ่อำเภอพิมาย หมู่สิบสามตำบลดงใหญ่นะครับ สามศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นั่นแหละครับ ใช่ไหมโคราชอะไรนะหนึ่งหนึ่งอะไรนะ
สามศูนย์หนึ่งศูนย์
สามศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์โคราชส่งมาเลยครับ ผมไม่ได้ปัตเตอร์เลียนมันไม่คมแล้วมันใส่ฟันแล้วมันตัดไม่ได้ มันอืดมากมันช้าสำหรับผมมาก ครับ ไม่ได้ขอหรอก แต่ใครเห็นก็เวทนาช่างอ่อนบ้างก็แล้วกันว่า ลำบากลำบนจริงๆอยู่ในป่าเขาลงเนาไพรนั่นแหละครับ พอตัดทรงออกแบบทีนึงก็ต้องคิดยาก ปัตเตอร์เลียนมันไม่คม เราก็ต้องยอมรับนายแบบเขาก็ยังทนมาตัดเลยเขาบอกว่าตัดผม บ้านช่างอ้อนปัตเตอร์เลียนถอนหัวเหลือเกินว่ะโอ้ ก็ทนไปแหละครับ เอียงมาทางนี้เออดูนะครับทรงหมึกกล้วยบวกนกกรงหัวจุก ครับนี่นกกรงหัวจุกต้องขึ้นทรงตรงกลางอย่างนี้นะครับ ด้านหน้าเป็นทรงหมึกกล้วยนะครับ คนที่นำมาก็หัวเราะหัวขวัญครับผมออกแบบทรงผมมันไม่คือชาวบ้านเขา เขาสั่งผมอย่างนี้ผมก็ต้องทำตามนะครับ นี่ นกกรงหัวจุก บวกหมึกกล้วยครับ ผมก็ทำให้ดูอย่างนี้แหละครับใครว่าไม่ดีก็ด่ามาดุมาผมก็ ผมก็ดุไปแหละครับเพราะว่า คนที่ บอกผมว่าทำไมทำทรงดีกว่านี้ไม่ได้เหรอ ครับขอบคุณครับทำดีได้แต่ก็แขกเขาสั่งอย่างนี้นะจะให้ผมไปทำอย่างอื่นมันก็ทำไม่ได้ ไปตัดอย่างอื่นเขาก็ไม่เอา ก็เขาทำอย่างนี้แล้วเขาก็จะไปเตะบอลทีมฟุตบอลหมู่บ้านนู่นนะครับแข่งขันกันนู่นแหละครับก็เป็นนักบอลประจำหมู่บ้านตำบลดงใหญ่ด้วย ไปแข่งบ้านกล้วยบ้านบ้านขามบ้างบ้านศาลาบ้างเขาก็ไปแหละครับคนนี้ หน้าตาเขาดีแต่ช่างหน้าเตะเนาะ <laughs> ทีนี้เรามาดูทรงหมึกกล้วยนะครับผมจะทำให้ดู หันดูชัดๆเลย ชื่อทรงชื่อนกกรงหัวจุกบวกหมึกกล้วย หมึกกล้วยผมก็ต้องเอาเอาเอาเงี้ยงนี่ปัตเตอร์เลียนเนี่ย คมไม่คมก็จิกลงมา ทำให้เป็นหมึกกล้วยให้ได้ เพราะหมึกกล้วยมันจะมีหนวดกี่หนวดก็ช่างมัน นี่หนวดหนึ่ง นี่ นี่หนวดหนึ่ง หนวดหมึกกล้วยก็แต่งให้มันสวยๆหน่อย อย่างนี้ นี่ หนวดตรงกลางเอาไว้ให้มันกินเหยื่อ นี่ ให้หมึกกล้วยมันกินเหยื่อด้วย นี่ มีสามหนวดสี่หนวดนี่แหละครับ แล้วก็กันให้สวยๆอย่างนี้ครับกันเหลี่ยมโค้ง ดูนะครับเนี่ยกันเหลี่ยมโค้ง ให้สวยๆเลย ให้มันเข้ากับโค้งใบหูสวยๆอย่างนี้ แล้วก็ด้านหลังนี่เขาก็จะ เอาไว้เป็นทรงกันกันเหลี่ยมตัวยู อย่างนี้ครับนะ ให้ดูข้างหลังเนี่ยเป็นตัวยู แล้วก็เอามีดกันซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นี่ ให้ชาวเน็ตดูนะครับทรงนี้ชื่อทรง นกกรงหัวจุกบวกหมึกกล้วย หมึกทะเลทะเลน้ำลึกอะครับ หมึกเขาเรียกว่าหมึกแดงอ่ะหมึกแดงชื่อในชื่อในทะเลนะหมึกแดง แต่อันนี้มันเป็นหมึกกล้วย นี่ครับแล้วก็แต่งตรงนี้โค้งให้สวยๆเป็นเหลี่ยมอย่างนี้เนี่ย ทำฉากให้มันได้ฉากหมึกให้มันได้หนวดสวยๆหนวดหมึกต้องให้มันสวยๆแล้วเขาไปกัดสีแดงสีเขียวนะครับ เขาไปกัดสีได้ตรงนี้ก็เอาโค้งเหลี่ยมโค้งนิดเดียวนะ ครับ นี่แหละครับทรงหมึกกล้วยบวกนกกรงหัวจุก ต้องทำอย่างนี้แหละครับ เท่มากเลยทรงนี้ในบ้านดงมีคนเดียวเนี่ยที่ตัดครับ เขาชื่ออะไรผมก็ไม่บอกหรอกแต่ว่าเขาชอบตัดจริงๆเลยคนนี้ ครับชาวเน็ตครับเมื่อเห็นภาพนี้แล้วก็ขอบพระคุณนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ้อนด้วย บริจาคแบตเตอรี่ขี้เธอมาให้สักอันก็ยังดีครับ ขอบคุณมากนะครับ ชาวเน็ตครับสู้ๆเอ๊